ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพารวยครับมื้อนี้ก็มีโอกาส มาถามความฝันแม่น้องพิมพ์เนาะครับว่าเพิ่นสิฝันได้สักใดครับงวดก่อนเพิ่นก็เข้าครับ8008ครับงวดนี้ก็ตามพงพารวยเบิ่งครับว่าเพิ่นสิฝันแนวใดเนาะ
แต่ว่ามันงวดที่แล้วคือมาเขาคักเขาแน่เลยค่ะปลาตายเนาะ
จ้าแม่นจ้า
อ่า
ไอ้ฝันเห็นปลาตาย
ค่ะ
คือน่ะมันก็ยังมาฝันย้ำอีกอยู่เด้เนาะ
โอ้ค่ะ ก็เลยมัน
ฝันเห็นปลานั่นแหละ
ค่ะ มันใจคักเนาะงวดที่แล้วเนาะ
จ้าว่าปลามันตายแม่นก็
อืม
มักอยุดแปดศูนย์
ค่ะพระเจ้าก็สิได้น้ำลายได้เนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวเบิ่งเอาของเก่ามาให้เพิ่นเบิ่งน้ำกันนะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิว่าเอ้า
คือบ่เห็นติ
อืมเนาะเอานี่เด้อค่ะทายให้เบิ่งค่ะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์งวดที่แล้วกับเขาเต็มเต็มๆเนาะค่ะก็ดีใจน้ำพี่น้องที่ได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็เสียใจน้ำผู้บริสุทธิ์เนาะค่ะ ผู้ที่โชคพี่หมาผู้หมานเนาะค่ะก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องค่ะเนาะค่ะบัดนี้เฮาก็มา สัมภาษณ์ต่องวดต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะเฮาค่ะ <laughs> มีแนวดีๆบ่ค่ะฝันดีบ่ต่องวดต่อหยังจำบ่ค่อยได้ติค่ะสิบ่
จำจำบ่ได้อยู่แต่ว่าฝัน
อืม
ฝันเกี่ยวกับพ่อน้องพิมพ์กับน้องพิมพ์นี่แหละ
อืม
มันนั่งคิดว่าฝันอีหยังเนาะแต่ว่ารู้แต่ว่าฝัน ฝันว่าเครียดให้พ่อน้องพิมพ์กับน้องพิมพ์ล่ะเลี้ยงลูกกันนี่แหละในความฝัน
อืมหมายเลขมันก็
แต่ฝันฝันสั้นๆ
ค่ะเลขมันสิบ่อ้อมแอมอยู่แต่น้ำพอน้องพิมพ์กับน้องพิมพ์เนี่ยบ่เหรอเลข
หนูย่านเลขมันมาเป็นตัวเก่าอีกเยอะ
แม่นบ่ค่ะ
ว่าทิ้งแปดทิ้งนี่ดอกนึกว่า
อืม เลขก็สิมาลักษณะเก่าติ
แต่คันหนูฝันย่ำๆต้องหาฝันนี่กับฝันย่ำๆแม่นนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
แต่ขนาดแปดแปดศูนย์หนูก็ยังฝันว่าขึ้นที่สองมันก็ยังฝันเห็นป่าอีกแหม
ค่ะ อืม
ฝันเห็นป่า
ค่ะฝันเห็นป่าคือเก่าให้ให้ว่าย่ำๆนี่ค่ะฝันย่ำๆนี่สิมั่นใจแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
อืม คืองวดนี้ก็ว่าแปดสิอยู่อยู่บ่ค่ะ
หนูคิดว่ายังอยู่อยู่จ้ะ
ยังอยู่แมันบ่
แม่น
แต่ว่าสิเป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะค่ะ
จ้ะแม่น แต่ขนาดปูหนูฝันว่าปูนี่มือน่ะมาหนูฝันปูอยู่นี่มาห้องใส่ขึ้นอันมือก่อนที่เลขสิออก
ค่ะ
แต่ว่าปูในความฝันปูศูนย์เด้
อืม
ปูอยู่นี่แหละฝันว่าแปดห้าว่าสั่นแต่ในความฝันหน้าจอน่ะก็หนูศูนย์หลายๆอีหลีแปดห้าห้องสิหนู
อ่ะ
หนึ่งแปดห้าว่าสั่น
อืม
บ้านเลขที่
อืม
หนึ่งแปดห้าเพิ่นบอกนะ แล้วสิมาออกงวดนี้ก็บ่รู้ละ
ค่ะ อ่าอ่าอ่าอืม อืม อืม อืม
แต่มันเพิ่นออกแปดศูนย์เนาะ
อืม
ในความฝันว่าเพิ่นเฒ่าศูนย์เนี่ยเขามาบอกแปดห้า
ค่ะ
หนึ่งแปดหนึ่งแปดห้านะว่าซั่นนะ
อืม ค่ะแล้วบัดนี้ฝันเรื่องป่าตายนี่ บางคนอาจสิท่านได้ฟังเนาะคือมั่นใจตรงที่ว่าป่าตายฝันว่าจังไดก็ค่ะงวดที่แล้วคือได้คักได้แน่ซั่น
จ้า ฝันอันไปอหย่างนี้แหละหนูฝันน่ะฝันไปเห็นป่าป่าป่าคือหลายแต่สันมีทั้งป่ากัดทั้งป่าเข็งป่าหยังแต่ว่าป่าที่ตายมันเป็นป่าเข็งป่ากี่เดือดติดขอบกระจกอยู่หนูสิไปเอาปลากัดไปเลี้ยงว่าสันว่า
อืม อืม
ไปเห็นป่าหนูก็เลยเอามือนี่ไปไฟไฟขึ้นมาโอ้ยมีแต่ป่าตายตายว่าสันว่า
อืม
ไปย่างแต่ป่ากัดแต่ปลากัดไปเลี้ยงอะล่ะที่หนูฝันนะ
อืม อืมอืม อืม ก็เลยก็ก็เลยไปมั่นใจทั้งแปดศูนย์เจ็ดศูนย์หันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
รอบสองมาก็ยังมาฝันเห็นปลากัดอีกได้ปลากัดซุ่มเก่าที่ว่าหนูไปไฟเอาที่ว่ามีปลาตายอะน่ะ
เออ
ยังเห็นหวดเก่าอีกไหม
อืมอืมอืม
ก็เอาเลขมันสิมาแล้วนี่แปดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่
อืม อืมอืม มันมองอืม
แต่เลขสองศูนย์หนูก็ฝันสามสามขึ้นเลี่ยงกันเด้อจ้ะ
อืมก่อนก่อนเลขออกบ่ค่ะ
แต่ว่าทางหนู แมนแมนจ้ะ
อืม
ก็เลขอนุฝันสามขึ้นเลี่ยงกันเลย
อืม
ขึ้นที่สามหนูฝันบ่ได้บอกฟังว่าอันมีมียิ่งนี่ที่ว่าอันมาเฮ็ดขอให้เฮ็ดผมหนูหนูก็เลยเอาเงินให้เพิ่นสองร้อย
อืม
เฮ็ดเฮ็ดไปแล้วสองซ้อซ้อที่สามเฮ็ดให้หนูก็บ่แล้วหนูว่าป้าเอาเงินไปสองร้อย
อืม
เฮ็ดให้ก็บ่แล้วหนูว่าในความฝันซ้อที่สามเฮ็ดก็บ่แล้วให้แม่นตีเป็นค่ะแม่นบอกตอนนั้นก็สิได้สามศูนย์อีกอยู่
อืม อืมสิได้สามศูนย์ทั้งได้สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นจ้ะ หนูฝันได้แต่สองศูนย์เพราะว่าอันหนูลืมเว้าเรื่องนี้ให้เราฟัง
โอ้ ค่ะค่ะ
ก็เลยตีเป็นสองสองห้าศูนย์เพราะว่าเอาเงินให้ผู้เฒ่าหาสิบเพิ่นทอดมาให้ใบเศร้า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ความฝันอันเก่า
ค่ะสั่นกับมันได้ใช่มันถ้ามันตีสู้กันฟังก็สิมันได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
อืมอืม
ลืมเบาให้ฟัง
นะ
มันหลายความฝัน
บัดนี้ ฝันเกี่ยวแต่กับพ่อน้องพิมพ์กับน้องพิมพ์
จ้าแม่นในความฝันกับศูนย์นั่นแหละอย่างน้องขี้มกันนั่งในความฝัน
อืม
หนูก็จำพ่อข่าวๆเลยล่ะจ้ะ
ค่ะพ่อน้องพิมพ์อายุเท่าใดเนาะบัดนี้เนาะ
สามสิบห้าปี
สามสิบห้า
จ้ะ
น้องพิมพ์ได้บัดนี้ น้องพิมพ์จะขวบแล้ว
น้องพิมพ์นี่ สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบ
แต่แม่นี่สามแปด
อืม
สามแปดมันสิบ่แปดสามมาติมาวันนี้
เนาะมันสิไล่ย้อนดากน้ำก้นน่ะ
จ้าสิแม่น
อะมันก็บ่แน่เนาะอิหยังก็เป็นไปได้เนาะ
จ้า ถ้าฝันย่ำๆมันไม่ค่อยสิมั่นใจ
อืม ค่ะ
เมื่อวานนี่เมื่อเช้านี่ก็ว่ามีพิธีหยังก็ตามเพิ่นอยู่
โอ้ยา
อ้วนเพิ่นถือ
เพิ่นอันยาเพิ่นได้อันนั่นนำ
ได้โชคได้ลาภนะครับ
โอ้เขาเจ้าถือลายมัน
แต่บางแสนนี่แหละครับ
ถือ
อืม
บางแสนนี่
ครับ
ถือน้อยๆเองตัวนี่
ฮะ
ก็เลยให้น้องคีมมาล่ำก็เลยเออมาถวายปู่ถวายย่าน้ำพวกหยังนะจ๊ะ
ว่า โอ้เสียดายมากบ่ทันตัวล่ะ
อัน เมื่อ
เอ้า
เมื่อที่น้องพิมพ์ล่ำถวายอ่ะก่อนก่อนเลขที่ออกนั้น
ฮะ
โอ้ยแม่นอยู่ยาเพิ่นได้ผู้เดียว
ได้ผู้เดียวน้องพิมพ์
บ่
น้องพิมพ์ปกติเพิ่นสิบ่นั่นเด้จ้ะเพิ่นเอาดอกดาวเรืองมาเพิ่นก็เลยคิดจังไดก็เลยให้พ่อไปซื้อซื้อดอกดาวเรืองมาใส่พานให้
เด้ไปรับไปรับเอาดอกไม้ครับ
อืม
บัดนี้ย่าผู้เพิ่นถือน่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเป็นนั่งเดมือใส่จังซี่มาจ้ะ
อืม
เพิ่นจังได๋ล่ำไปละมั่งได้เอาเอาดอกดาวเรืองมาใส่มือให้ย่า
อืม
เพิ่นเอิ้นอีหยังกับหมอ
อันดอกไม้ทิพย์ดอกไม้สวรรค์
ดอกไม้ทิพย์น่ะดอกไม้สวรรค์น่ะให้ย่าคนเดียวย่ารู้จักขอ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยได้ผู้เดียวอีหลี
อื
<laughs> มาแล้วก็หลายๆบ่ได้แหม
ม
เมื่อเช้านี่ก็เลยมาล่ำถวายซะบ่
เอา
จ้าเนี่ยเห็นน้องคิมก็เลยเห็น
โอ้บัดบัดนี้หลัง หลังจากที่ล่ำถวายแล้วเพิ่นจุดธูปบ่เมื่อเช้า
บ่ได้จุดจ้าที่แรกว่าอั่น
มีเสียงไทยเพิ่นเห็นเลขเห็นเบอร์บ่เพิ่นล่ำ
มีแต่เพิ่นย่าใบสีบ่ฝันให้ฟัง
เนาะ
มีแต่ยาเราบอกความฝันให้ฟัง
เพิ่นฝันว่าไง
ยังก็ป่า
ฝันว่าเห็นนั่นองค์ปู่ขึ้นจากหน้องสาว่าซั่น
องค์ปู่องค์ย่าบ่ว่าซั่น
อืม
อืม
แล้วหลังจากขึ้นจากหน้องสาแล้วนั่นเอาได้ลงไปในสาไปหอบเอาป่าว่าซั่น
อืม
อืม
เราบอกเลขอยู่เมื่อเช้านี่
เราบอกเลย
สี่สองแปด
ที่สองแปด
เมียนกับไอ้แปดห้า
อืม
สองตัว
ที่สองแปดเพิ่นบอกที่สามสิบสองความบ่
นี่บอดิ
หืมบ่
อืม
แต่เอากันที่สองแปดละที่สามสิบสองเลยดิ
อืม
โอ้ดิ
เออ
อืม
โอ้ยคือนำบ่ทันมาอีกแล้ว
สี่สองแปดโอ้มีโอกาสเปลี่ยนไปได้ดิ เลขแปดยังสิอยู่อีกอยู่บอกวันนี้
โอ้ผมสำหรับพ่อหลวงพี่ผมว่าแม่นอยู่ดิ
อืม
แต่น้องพิมพ์นี่ก็
ยังว่าเลขงวดนี้ล่างที่มาต่ำแต่ว่าบ่
บิดแต้มเนาะ
อืม
รู้จักสิต่ำตัวใดเลขบนเจ็ดกับแปด
อืม
เจ็ดห้าศูนย์
แม่นอีหลี
อืมอืม
เพิ่นบอก
แต่แต่ว่าเอาแน่ๆก็เอาเพิ่นผู้กำลังดวงดีนี่นะเนาะ
แม่น
เพิ่นเว้าของใดเฮาก็ว่านํจังกัน
แม่น
เพิ่นว่าที่28บ่ผู้เพิ่นถือหน่อยๆแสนหนึงเนี่ย
แม่นครับ
จ้า
ได้แสนหนึ่ง
อืม
เพิ่นว่าอยากให้อีหลาตีในหน้าผู้ตีเป็นแล้วเพิ่นว่า
เดี๋ยวป่านนี้ก็ยังไล่เก็บค่าเลขบ่ทันหมดอยู่หั่น
อยากสิเล่าความฝันให้อีหลาฟังเพิ่นว่าสอนความฝันให้ให้ฟังนะให้ฟังนะ
อืม
เมื่อเช้าเพิ่นว่าผู้ตีเป็นนะตีนะโอ้ตีบ่เป็นดอกยาตีบ่เป็นนึงตีบ่เป็นได้แปดศูนย์เขาอยู่เพิ่นนะ
อืม อืม
บัดนี้เมื่อเมื่อเมื่อใดพอหลวงพี่สิจุดธูปจุดเทียนอีหยังนี่
ท่านพระสิฮอดไปแล้วครับ
มันพาสิฮอดนี่เนาะ
ครับ
ท่านฝันยังว่าเมื่อตั้งแต่ตอนวันมาเมื่อคืนฝันยังมา
ธรรมดาอยู่ครับธรรมดา
อืมธรรมดาที่มันพิเศษ
บ่เป็นพิเศษ
ฮะ
แต่บ่รู้ว่าวันพระมื้อใดบ่เนี่ย
อืมตัวอันนี้ก็สิเอาเอาแต่อายุนี่ตัวฝันอ้อมไปอ้อมมาแต่ว่ามักมักว่าแปดนี่สิแปดตัวใดมักว่าแปดอยู่แม่น้องพิมพ์
จ้าอายุ38มันก็สิบ่83บ่
แปดสามนี่เนาะตัวเออนี่เนาะ
แบบตามเนาะ อืม
จ้า
มักแปดสามนี่เนาะ
83 89แล้วเพราะว่าเดือนมีนาหนูก็สิย่างเข้า3 39แล้ว
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
83 93ไปจั่งซั้นล่ะจ้ะกลับ
อืมค่ะแต่ว่าเลขสามแปดนี่ค่ะมันมากงวดนี้นี่โอ้ยไล่ดากงวดที่แล้วเด้อนี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> งวดที่แล้วลงทุนไปหลายใบ
อืม
มาดังคักเนาะ
อืมดังไหมดังบ่ออกซ้ำมันออกไปออกใส่
จ้า หนูก็ยังคิดว่าอั่นที่แรกหนูก็บ่มั่นใจดอกว่าเลขมันสิมาจั่งซั้นคือกัน
เนาะ
โอ้คิดว่ามันเป็นพุ่นน่ะเลขมันมีหลักเก้าหลักแปด
ก็ได้ยินข่าวว่าทางบุญพระรวยก็ได้แม่นบ่ครับ
เลขตัวกันหลายๆ
เดโทน
จั่งใดมาต่ำคักเนาะ
มีสัญญาณมาจากทางบ้านมาหากันอยู่ยังมาคำๆแม่
สิมักแปดสามนี่เนาะแม่น้องพิมพ์เนาะ
จ้าแม่นจ้า
เออมักแปดสาม
ป้าก็ยังหัวซักกันคือกันเลยดิ
เพราะเดือนมีนาก็สิ39แล้ว
ค่ะอืมย่างสามเก่าเนาะค่ะเนาะแค่ให้ได้ลูกย่างย่างสามเก้าสามแปดสามเก้าคือก็ได้อืม
เอามาในการสรุปให้เพิ่นฟังซะ
อืม
บัดนี้ว่าจังไดบัดนี้เป็นเลขฝันเนาะ
เป็นเลขฟัน
เป็นเลขฝันตีความฝันนั่นก่อน
จ้า
อืมเอาเอาบ่เอา
เอาเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะยังก็หนึ่งหนึ่งแปดห้านี่เลขยังก็ค่ะฮะเลข
เลขอันขึ้นอันก้อนสิออกกับเลขสารปูนี่แหละจ้ะ
โอ้เลขสารปูเนาะค่ะเลขสารปู
จ้ะ
เลขสารปูนี่ก็สิเป็นหนึ่งแปดห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะอายุพ่อน้องพิมพ์เนาะค่ะก็สิเป็นสามห้าเด้อค่ะ
จ้ะ
พี่น้องเด้อสำหรับน้องพิมพ์ก็สี่ขวบเนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็อายุคุณแม่เนาะค่ะสามแปดย่างสามเก้าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
จ้ะ
ย่าน้องพิมพ์เนาะค่ะ อันนี้ยังนี่ค่ะ
เพิ่นมาลำบ่
เพิ่นมาล่ำเนาะ
จ้ะย่าใบสีที่ขึ้นใบสีนี่แหละจ้ะ
โอ้ขึ้นบายสีค่ะ
ที่เพิ่นได้โชค
เพิ่นผู้เพิ่นได้โชคได้หมานเนาะค่ะ เพิ่น
จ้ะ
ได้สี่สองแปดบ่ค่ะแปดห้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะเอาค่ะเอาเดี๋ยวซูมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อค่ะอันนี้ค่ะก็สรุปตัวเลขแนวทางเนาะค่ะถ้ามักก็จัดถ้าคัดก็ผ่านเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะมักตัวใดก็จัดจวดจัดแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเอาวันนี้ก็สิขอบคุณ แม่น้องพิมพ์ตัวเฮาบาทนี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ